สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูดุ๋ยนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .2 ค่ะในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบทที่ 6 นะคะเรื่องการคูณนะคะซึ่งเป็นบทสุดท้ายแล้วนะคะของในเทอมนี้นะคะเด็กพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ในตัวชี้วัดของนักเรียนในวันนี้นะคะนั่นก็คือหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวน1หลักกับจำนวนไม่เกิน2หลักนะคะในวันนี้เราจะได้เรียนเรื่องการคูณนะคะนักเรียน เรามาดูความหมายการคูณนะคะหมายถึงการบวกจำนวนที่เท่ากันหลายๆจำนวนเขียนแสดงด้วยการคูณนะคะจำนวน2จำนวนโดยที่จำนวนแรกเราจะหมายถึงจำนวนกลุ่มนะคะจำนวนหลังก็คือตัวเลขข้างหลังนะคะจะหมายถึงจำนวนสิ่งของในแต่ละกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ สัญลักษณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือตัว x นะคะเรียกว่าเครื่องหมายการคูณนะคะเหมือนกากบาทนะคะตัว x หรือว่ากากบาทนะคะ ในหน้านี้มีรูปภาพมาให้เด็กๆลองช่วยคุณครูดูนะคะและคิดตามไปด้วยนะคะว่านักเรียนจะตอบกับครูว่าอย่างไรในรูปนี้นะคะ เราไปดูอ้วนกันนะคะ อ้วนตอบว่า มีส้มอยู่4จานจานละ5ผลเท่ากันทุกจานครับ นะคะต่อไปไปดูบอยจะตอบว่าอะไร บอยตอบว่า นับแล้วมีทั้งหมด20ผลครับ ค่ะต่อไปเราไปดูโบนะคะโบตอบว่าอะไร โบเขาตอบว่า มีส้มทั้งหมด5บวก5บวก5บวก5ผล รวมกันเป็น20ผลค่ะครู เห็นไหมคะนักเรียนจาก3คนนี้นะคะที่เขาตอบมาเขาจะมีวิธีการคิดที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าเขาจะได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าในรูปนี้นักเรียนจะตอบครูว่ายังไงคะ จากในรูปนะคะจะมีเงาะ4จานจานละ6ผลเท่าๆกันนะคะ มีเงาะทั้งหมด24ผล นะคะ เวลาเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการบวกเราก็จะนำ6บวก6บวก6บวก6นะคะเราจะมาบวกกัน4ครั้งนะคะเอาเลข6มาบวกกัน4ครั้งเราก็จะได้เท่ากับ24นะคะอันนี้คือการบวกอยู่นะคะการบวกนะคะ จากเมื่อกี้เราเขียนสัญลักษณ์การบวกกันไปแล้วนะคะ เรามาดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการคูณนะคะ จากรูปนี้นะคะ เงาะ4จาน จานละ6ผล นะคะ ที่เท่ากัน เราจะมีเงาะทั้งหมด 24 ผลนะคะ ซึ่งในการเขียนสัญลักษณ์การคูณนะคะ ก็จะมีเลข2จำนวนนะคะ ตัวที่1นะคะ จะเป็นจำนวนกลุ่ม เราก็มาดูว่า เงาะมีกี่กลุ่มคะ เราก็จะได้ว่าเงาะมี4กลุ่มนะคะ และตัวที่2คือจำนวนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ เราก็ไปดูว่า เงาะในแต่ละกลุ่มนั้น หรือว่าแต่ละจานนะคะ มีเท่าไหร่คะ ในจานที่1มีเท่าไหร่ ในจานที่1เราก็นับได้นะคะว่ามีจานละ6ผลนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ตัวเลขจำนวนที่1และตัวเลขจำนวนที่2แล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำตัวเลขจำนวนที่1และจำนวนที่2มาคูณโดยใช้เครื่องหมายการคูณนะคะ เราก็จะได้4คูณ6เท่ากับ24นะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่ง 24 เป็นผลคูณของ4กับ6นะคะ ตรงนี้ นักเรียนพอจะเข้าใจกันบ้างแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูกล้วยกันบ้างนะคะ มีกล้วยอยู่4ตะกร้า ตะกร้าละ3ผลนะคะ เราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกกันก่อน เราก็จะเขียนได้ว่า3บวก3บวก3บวก3นักเรียนก็นำ ผลลัพธ์มาเขียนได้เลยนะคะ ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนนำมาบวกกันแล้วก็จะได้เท่ากับ12ผลนะคะ อันนี้คือการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ จากนั้นเรามาดูประโยคสัญลักษณ์ของการคูณกันบ้างนะคะ เราจะมาคูณเลข2จำนวนนะคะ เราก็จะต้องดูตัวเลขนะคะว่าเป็นจำนวนกลุ่มนะคะ คือตัวเลขอะไร แล้วก็ ตัวเลขอะไรเป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะ จากในรูปนี้เราก็สังเกตได้ว่ามีกล้วยนะคะ แบ่งกันไว้อยู่4กลุ่มนะคะ แล้วก็แต่ละกลุ่มก็จะมี3ผลนะคะ เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการคูณได้4คูณ3ได้เท่ากับ12ผลค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจกันแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันอีกข้อหนึ่งนะคะ จากรูปนะคะ สังเกตดูนะคะ มันจะมีขนมเค้กนะคะ แบ่งกันเป็นกี่กลุ่มนะคะ นักเรียนช่วยคุณนับค่ะ 1 2 3 4 5 กลุ่มนะคะ ซึ่งในแต่ละกลุ่มก็จะมีขนมเค้กอยู่2ชิ้นนะคะ เขากำหนดให้นะคะว่ามีเค้กอยู่5จาน จานละ2ชิ้นนะคะ เราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการบวก และประโยคสัญลักษณ์ของการคูณได้อย่างไรล่ะคะ และเราก็จะมาหาผลลัพธ์กันนะคะ ในการบวกเราก็จะต้องนำเค้กแต่ละกลุ่มนะคะมาบวกกันนะคะเราก็จะได้2บวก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 2ได้เท่ากับ10ชิ้นนะคะดังนั้นวิธีการบวกเราก็จะนำมาบวกกันแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะต่อไปเราไปดูวิธีการคูณนะคะเราก็จะได้แบ่งกันกี่กลุ่มนะคะเค้กได้กี่กลุ่ม เราก็จะได้จำนวนแล้วนะคะว่าเค้กมี5กลุ่มแล้วก็กลุ่มละเท่าไหร่ลูก กลุ่มละ2ชิ้นนะคะเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ดังนี้ค่ะ5คูณ2ได้เท่ากับ10ค่ะเห็นไหมคะนักเรียนผลลัพธ์ที่ได้นะคะจะเท่ากันนะคะก็คือ10ชิ้นนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะเราก็จะสังเกตได้ว่านะคะสิ่งต่างๆที่จัดกันเป็นกลุ่ม แล้วแต่ละกลุ่มก็มีจำนวนสมาชิกที่เท่ากันเราสามารถเขียนในรูปของการคูณของจำนวน2จำนวนนั้นนะคะคือจำนวนกลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ผลคูณของจำนวน2จำนวนนั้นนะคะ คือจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะคะหรือว่าคือผลลัพธ์นั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะเช่น4คูณ5เท่ากับ20นะคะ4คือจำนวนกลุ่มนะคะ5คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มและ20ก็คือจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะคะก็คือผลลัพธ์นั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้า177นะคะเราจะไปดูแบบฝึกหัดพร้อมกันค่ะ ข้อที่1จงบอกว่ามีกี่กลุ่มและกลุ่มละเท่าไหร่แล้วก็ให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะเราไปดูนะคะข้อที่1เขามีรูปให้นะคะนั่นก็คือรูปแมวนะคะซึ่งแมวเขาจะแบ่งไว้เป็นกี่กลุ่มนะคะนักเรียนลองดูในรูป แมวเขาจะแบ่งกันเป็น4กลุ่มนะคะซึ่งในแต่ละกลุ่มก็จะมีอยู่3ตัวนะคะดังนั้นเราก็จะได้แล้วนะคะว่ามี4กลุ่มกลุ่มละ3ตัวนะคะแล้วเราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ จะได้3บวก3บวก3บวก3ซึ่ง3บวกกัน4ครั้งนะคะ เท่ากับเราจะมาเขียนวิธีการคูณกันนะคะเราก็จะได้เท่ากับ4คูณ3นั่นเองนะคะผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากันนะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อที่1ถึง5เลยนะคะโดยเราจะดูจากรูปนะคะแล้วตอบว่ามีกี่กลุ่มกลุ่มละเท่าไหร่และให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการบวกและประโยคสัญลักษณ์ของการคูณด้วยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้า 178 นะคะ เราจะไปดูการเขียนแสดงการคูณในรูปของการบวกนะคะ ตอนนี้เรามีการคูณมาให้แล้ว ให้นักเรียนแปลงการคูณนี้เป็นการบวกนะคะ เราไปดูตัวอย่างนี้นะคะ โจทย์เขากำหนดให้3คูณ2นะคะ3คูณ2นั่นก็คือ3กลุ่มของ2นะคะ จากในรูปเขาก็จะแสดงเป็นนกเพนกวินนะคะ มีทั้งหมด3กลุ่มและแต่ละกลุ่มก็จะมีอยู่2ตัวนะคะ เวลาเราจะมาเขียนเป็นสัญลักษณ์ของการบวก เราก็จะได้2บวก2บวก2นะคะ ดังนั้นเราจะมาเขียนคำตอบได้ดังนี้นะคะ3คูณ2ได้เท่ากับ2บวก2บวก2นะคะ เวลาเรามาเขียนเป็นคำตอบ เราก็จะต้องนำการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการบวกได้แบบนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนดูตัวอย่างเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำข้อ1ถึง8ในหน้า 178 กันด้วยนะคะ เราไปดูวิธีการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน1หลักนะคะ เรามาเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าจะสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ อย่างตัวอย่างเช่น2คูณ1เราก็จะมาทำเป็นวิธีการบวกได้1บวก1นะคะ ต่อไปเราไปดู3คูณ2ได้เท่ากับ2บวกกัน3ครั้งนะคะ ก็จะได้2บวก2บวก2ต่อไป4คูณ3เราก็จะได้เลข3บวกกัน4ครั้งนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าในข้อถัดไป เป็น5คูณ3นักเรียนคิดว่าจะได้อย่างไรคะ เด็กๆช่วยครูคิดด้วยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้า 179 นะคะ เราจะไปดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและหาผลคูณนะคะ ในข้อ 1 เขามีสตรอเบอรี่ให้นะคะ ซึ่งแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ และแต่ละกลุ่มก็จะมีอยู่ 4 ชิ้นนะคะ เราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการคูณได้อย่างไรคะ จะได้ดังนี้นะคะ3คูณ4ได้เท่ากับ 12 ค่ะ นักเรียนจะต้องเขียนทั้งประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาผลคูณแล้วก็เขียนลงในช่องว่างได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำข้อ 1 เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำข้อ 2 3 4 และ 5 ต่อไปเลยนะคะ ในวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนเรื่องการคูณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการคูณ การเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการบวก และการหาผลคูณนะคะ แล้วคุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 177 178 179 180 180 181 และ 182 นะคะ จากนั้นให้นักเรียนหมั่นท่องสูตรคูณด้วยนะคะ เพราะว่าในการท่องสูตรคูณนั้น เราจะต้องเป็นพื้นฐานของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ และดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เวลาออกจากบ้านนะคะ ต้องสวมแมสด้วยทุกครั้งเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะหมั่นดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ